ที่เราจะใช้สัมมาทิฏฐิอย่างไรต่อไป ในข้อแรกก็มีสัมมาทิฏฐิของบุคคลเพื่อประโยชน์แก่บุคคล ซึ่งเป็นประโยชน์ของบุคคลคนนั้นโดยเฉพาะ ไปถึงนิพพานก็ได้ นี่ประโยชน์ส่วนบุคคล ที่ได้รับจากสัมมาทิฏฐิ เดี๋ยวนี้เราประสงค์จะแก้ปัญหาในโลกที่มีความวิปริต แล้วก็มีสัมมาทิฏฐิอีกส่วนหนึ่ง คือสัมมาทิฏฐิที่จะเชื่อมหรือจะประสานบุคคล เป็นสื่อระหว่างบุคคล ที่จะให้บุคคลมีความคิดเห็นอย่างเดียวกันมีความเข้าใจถูกต้องอย่างเดียวกันและจัดโลกนี้ให้มันมีสันติสุข นี่มันไม่ใช่สัมมาทิฏฐิส่วนบุคคลโดยตรง หากแต่ว่าเป็นสัมมาทิฏฐิระหว่างบุคคล ที่มันจะเชื่อมบุคคล หลายคนหรือหลายฝ่าย เข้ามาร่วมกันทำหน้าที่ อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นว่า เราต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย เราจึงจะป้องกันแก้ไขไอ้สิ่งเลวร้ายในโลกนี้ได้ เดี๋ยวนี้เราก็มาพบไอ้สิ่งที่จะช่วย ให้เราร่วมมือกันได้คือสัมมาทิฏฐิ เดี๋ยวนี้เรามีมิจฉาทิฏฐิพูดกันไม่รู้เรื่อง เอาสัมมาทิฏฐิเข้ามาช่วย ให้พูดกันรู้เรื่อง แม้ในส่วนบุคคลก็ไม่มีไม่มีการกระทำผิด ที่แล้วมามิจฉาทิฏฐิแสดงบทบาทมากเกินไป ทำให้หลง ความเจริญ อะไรก็ไม่รู้ คือชนิดที่ยิ่งเจริญและยิ่งเพิ่มปัญหาและยิ่งเพิ่มความทุกข์ เขาก็เรียกว่าความเจริญ ไอ้เรื่องนี้ก็พูดกันแล้วพูดกันอีกว่าความเจริญเจริญนี่ระวังให้ดี มันมีความเจริญที่ทำให้รกหนาไปด้วยปัญหา แล้วในที่สุดไอ้สิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ <laughs> มันก็ตามมานี่ก็ยังเรียกว่าความเจริญ อย่าไปหลงความเจริญชนิดนั้นค่ะ มันจะทำให้หลง มากขึ้นหลงขนาดที่ไม่รู้จะเรียกกันว่าหลงอย่างไร กลัวหลงจนกระทั่งข้าวลงไปเนี่ย ยิ่งแก่ ก็ยิ่งรักสวยรักงาม ยิ่งหลงไหลในกามารมณ์มันก็มีเพราะมิจฉาทิฏฐิอันนี้ ยิ่งแก่ยิ่งเป็นผีเสื้อ มีเสื้อสวยๆมีเสื้อมากๆนี่อย่างนี้เราเรียกว่าผีเสื้อยิ่งแก่ยิ่งเป็นผีเสื้อ แล้วมันหลงอะไรกันต่อไปอีก อย่างที่กำลังหลงอยู่ในโลกนี้เวลานี้ ซึ่งอาตมามองเห็นแล้วมันก็เข้าใจไม่ได้แต่เขาว่ามันดี เช่นเรื่องให้ผู้หญิงมีสิทธิเท่ากับบุรุษเนี่ย อ้างความเจริญของพวกฝรั่งหรือต่างประเทศที่เขาให้สิทธิสตรีเท่ากับบุรุษเอามาใช้ในเมืองไทย ให้สตรีมีสิทธิหรือมีอะไรอะไรเหมือนกับบุรุษ ขอให้เฝ้าดูต่อไป ไม่เท่าไรโลกนี้จะไม่มีแม่ ไม่จะมีแต่บุคคลที่เป็นกระเทยคือผู้หญิงก็ไม่ใช่เพราะไม่ได้ทำหน้าที่ผู้หญิง ผู้ชายก็ไม่ใช่ เขาทำหน้าที่เหมือนกับผู้หญิง ก็เลยต้องเรียกว่าเป็นกระเทยกันหมด โลกนี้ก็จะไม่มี พ่อที่ทำหน้าที่อย่างพ่อไม่มีแม่ที่ทำหน้าที่อย่างแม่ ใครไปทำเหมือนเหมือนกันเสีย และผู้หญิงก็หลงสิทธิอันนี้ยกหูชูหาง ได้สิทธิอันนี้มาใหม่ๆพูดอะไรกันประหลาดประหลาด จนผู้หญิงก็เป็นนักการเมืองล้ำหน้าผู้ชาย ที่หนังสือพิมพ์ก็ออกข่าวเมื่อสองสามวันนี้ก็น่าหัว ที่เรียกร้องทางการเมืองเรื่องเรดาร์เรื่องค่ายรามสูรผู้หญิงถึงนั้นก็ทั้งชาวนาก็มี เนี่ยล้ำหน้าผู้ชายออกไปรับหน้าที่ของผู้ชายปัญหาของผู้ชาย ลูกก็ไม่มีใครเลี้ยง เห็นลูกนี่แทนที่จะเป็นบุตรของพระธรรมหรือเป็นบุตรของพระเจ้ามันก็เป็นลูกลิงขโมยไปหมด เพราะแม่ไปทำหน้าที่อย่างผู้ชายเสีย ถ้ามารดาจะเลี้ยงลูกให้ดีเนี่ยไอ้ลูกที่เกิดมาจะเป็นลูกของพระธรรม เป็นลูกของพระเจ้า ไม่เป็นลูกของลิงขโมย ที่แม่เขาทิ้งเสียก็ไปทำอย่างผู้ชายเสียไม่มีใครเลี้ยงลูกลูกก็มันก็โตขึ้นมา อย่างเป็นลูกลิงขโมยเพ่นพ่านอยู่ในกรุงเทพ สร้างปัญหามากเหลือเกิน ไอ้เด็กๆที่ไม่ไม่เป็นลูกของพระเจ้าไม่เป็นลูกของพระธรรมนี่ กำลังสร้างปัญหา ขอให้พิจารณาดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ได้ยกมา ให้เห็นเนี่ย เพราะมันเป็นผลของการที่ขาดสัมมาทิฏฐินั่น มันมีมิจฉาทิฏฐิเข้ามาแทน มันก็มืด มันก็ เป็นเหวมืดสำหรับตกลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ คือวิปริตเลวร้าย ถึงที่สุด ทีนี้เมื่อพูดถึงสัมมาทิฏฐิแล้ว เมื่อได้พูดแล้วก็เลยอยากจะพูดเสียให้หมด ว่าสัมมาทิฏฐินั้นเป็นความสมดุลอย่างยิ่งอยู่ตรงกลางไม่ไปทางซ้ายไม่ไปทางขวาอย่างที่ว่ามาแล้ว จึงรู้จัก ว่าทุกข์เกิดขึ้นมาอย่างไรทุกข์ดับลงไปอย่างไรอย่างถูกต้อง โดยกฎของอิทัปปัจจตา ไม่ได้เนื่องด้วยโชคชะตาราศีดวงดาวเทวดาภูตผีปีศาจอะไรที่ไหน นี่เราก็จะได้หวังพึ่งธรรมะ จะแก้ปัญหาเรื่องดับทุกข์ สัมมาทิฏฐิเข้ามาแล้วมันจะมีความถูกต้องไม่ ที่ไม่ไม่เป็น มีความถูกต้อง ที่จะ ช่วยให้ ไม่ต้องมีการเถียงกันทะเลาะกันวิวาทกัน เลิกทะเลาะวิวาทกันโดยอำนาจของมิจฉาทิฏฐิเถิด ทะเลาะวิวาทกันว่ามีตัวตนหรือไม่มีตัวตนตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่เกิด หรือพูดว่ามันมีมีเป็นตัวเราของเราอยู่ในอำนาจของเรา หรือพวกหนึ่งก็พูดว่าไม่มีไม่มี ศูนย์เปล่านี่ นี่มันไม่รู้สัมมาทิฏฐิไม่มีสัมมาทิฏฐิคือไม่รู้กฎของอิทัปปัจจตา มันละเอียดสุขุมลึกซึ้งถึงขนาดที่จะพูด ไม่ได้ ว่าอันนี้หรืออันอื่นโดยเด็ดขาด พูดไม่ได้ว่าทำเองหรือผู้อื่นทำ โดยเด็ดขาด เพราะว่ามันไม่มีตัวตนนี่ สมาธิที่สูงสุดนี่มันสูงสุดถึงขนาดที่ว่าไม่มีตัวเองหรือไม่มีผู้อื่น ทั้งการที่พูดว่าตนเป็นที่พึ่งแก่ตนตนเองกระทำกรรมใดไว้รับผลกรรมนั้นมันเป็นสัมมาทิฏฐิชั้นรอง ชั้นพื้นฐานระดับต้น ถ้าสัมมาทิฏฐิสูงสุดแล้วมันไม่มีตัวตน เมื่อไม่มีตัวตนแล้วมันก็ไม่มีตนเองหรือว่าไม่ไม่มีผู้อื่นมันมีแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจตา ข้อนี้ดูมันจะไกลเกินไปแล้วไกลเกินความต้องการแล้ว แต่ก็มาพูดบ้าง เพื่อให้รู้ข้าวรู้แนวรู้หนทางไว้ว่าสัมมาทิฏฐินี่มันจะไปถึงไหนกัน ถ้ายังมีตัวกู้มีตัวสูคือมีตัวเองมีผู้อื่นอยู่อย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิ แต่มันก็ไม่เรียกว่ามีตัวตนหรือไม่มีตัวตนมันมีแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจตา